เรามาอัปเดตราคาทองล่าสุดกันนะครับ ราคาทองวันนี้วันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2563 มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในสุดสัปดาห์แบบนี้ ราคาจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูราคาทองคำวันนี้ ประจำวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งเป็นการประกาศครั้งที่ 1 ของวัน ประกาศเมื่อเวลา 9:19 น.นะครับ โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน 50 บาทนะครับ โดยราคาทองในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงขาลง แต่ว่าลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ายังไม่มีปัจจัยอะไรมากระตุ้นทำให้ราคาทองผันผวนหรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างมากนะครับ เรามาว่ากันที่ราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนเลยนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ 26,750 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,850 บาท มาที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อนะครับ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,733 บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ 26,272 บาท 28 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 27,350 บาท เราขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ 3,419 บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 3,919 บาท ราคาทอง1สลึง ราคาจะอยู่ที่ 6,838 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,338 บาท ราคาทอง2สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ 13,675 บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 14,175 บาท ราคาทอง 1 บาท ราคาจะอยู่ที่ 27,350 บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 27,850 บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง 2 บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 54,700 บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 55,200 บาท ซึ่งค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดคร่าวๆอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะมีเรทค่ากำเนิดที่คิดไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดน้อยกว่ามากกว่า หรือเท่ากับ 500 บาทก็อาจเป็นได้นะครับ ซึ่งทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจะร้านทองร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านว่า ทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้นไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆ ที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ